เพิ่นลักไม้หมู่มันเฉี่ยว สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันยามเที่ยงเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้เที่ยงเด้อ ซุมอีกคือเก่า ทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิซุมเที่ยง มีแม่ส่วนคนงาม แม่ส่วน <laughs> เว้าม่วนเด้อ เขาว่าคนงามโดย ว่าซั่น เออ นางเอกได้ ทีมงานสาวหนิงบ้านนาได้นี่ ซุมเที่ยงนี่เด้ แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดพี่น้อง หากบ่สดคักบ่ได้แต่วานนี้ นี่เด้ ใส่บักหมู ใส่หมู ใส่อันหยังเกาะ อันเห็ดหูหนู แล้วก็ใส่บักบวบ ใส่หมากบวบก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกมีแต่หนอนมันจังแซ่บ <laughs> พี่น้องจนบ่อยากเว้าละหนอน ปลาหมักพี่น้องเอ้ย โอ๊ตควันตรวจโลด เลื่อยเหี่ย เก็บเอาอีกพี่น้อง <laughs> เหี่ยกับบ่ยอมได้ เก็บเอา
บ่ต้องล้างนะผักกะแยง
ดูแล้วน่ะ
เพราะว่านางเอาแบบสะอาดสะอาด
ไอ้สิไม้มอแล้วน่ะ มันก็บ่มีกระดอกกระเดี่ย
เธอสิเอาน้ำอีกบ่
เอาอยู่บ่ล่ะ คือบ่มีแท้เฮ้ย พอบ่ บักบวบมันออกน้ำบ่
เอาขึ้นแล้ว ตั้งออก พอแล้วเฮ้ย จะนำบักบวบมันจะหยบน้ำ
พอแล้ว พอแล้ว สิได้กินแล้วเด้อ ปลาแดกก็ใส่ลงไปแล้ว บ่กล้าให้พี่น้องเบิ่งปลาแดกยายหม่องนะ ปลาแดกแซ่บพี่น้อง หนอนก็ยังอยากนำ สาวหนิงใส่บ่หลายดอกเด้อ แป้งนัวนี่เด้อ ประมาณเกือบครึ่งจองอันนี้แหละ เพราะว่าทุกคนน่ะผมบ่ค่อยหลาย เฮาบำรุงผมเด้อพี่น้อง แม่ส่วนกับผมมาย้องมาแยงทางหน้าผากก็บ่จักมีแหละ นี่จ้า ยั่วๆ นะจ้าพี่น้อง ว้าว ฮะ
ตื่นมาแบบตอนเช้าแล้วงามเลย
หัวไผสิบ่ยังงามเว้ย
นี่นี่นี่ ปากชมพูมาเลยนี่
เคี้ยวหมากวะ
บ่ต้องทาลิป
สิได้ผัวนำหมู่อยู่บ่ ไปให้เคี้ยวหมาก โอเคเด้อพี่น้อง มา มา มาซุมนำกันเด้อนี่เด้อ ทีมงานเฮานี่หนึ่งคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนพี่น้อง แปดทั้งน้องปามี่เด้อ นอนอยู่อู่ มาพี่น้อง แม่นอยู่บ่เปิดนี่ กินเถียงน้ำอนาตี ปามี่ก็นอนอยู่อู
อนาตีปามี่โอ้ย
มาฮีมดูสิเอาแบบเค็มหรือแบบแท้
คนดังทั้งนั้นปามี่
มันทาง อย่าปาก
เฮ้ยมาซิมดูเฮ้ย บ่ป่าเอียเป็นโคโรนาได้19ได้ช่วงนี้นะฮะสิแตกไอติม
พ่อ
บ่ซีมแต่ก็อยากเรื่องมากจางไปลูก ผู้คิดว่าจาง
ผู้คิดว่าจาง
นี่นะพี่น้องจาง ตั้งได้วะ
ได้ ตัวนี้ถอยออกมา
อยากออกอีกหน่อยนะเห็นเลย
ถอยออกไปบักลายังบ่ทันได้แล้วเรียบร้อย
กะเอาพี่น้องแซ่บแล้ว
ตอนนี้เป็นแต่อุ้มเนี่ยมันมาอุ้มแล้วถึงมันบ่อยากอุ้ม
อยากอุ้มนะ
เอออยากอุ้ม
แต่ว่า อยากอุ้มอยู่แพงอยู่ห่างเอาบดมือกับมืออีก ตัวอย่าสอลงมาข้าวเหนียวกับมีสันเข้าไป โอ้หมักบวบโอ้ยคัก
หมอน้องต้องใส่เวลาเอื้อยต้องใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่
ลวกไก่ก็บ่ได้กินเพราะมันดีดขึ้นน้ำยังเคิงหมอ
ต้องกดกดกดลง
ดูจ้ามาดูใส่กระ ถ้วยบนนี้ก็จาน อันนี้มันยังอันนี้นะ ไข่รีบพี่น้องไข่หมูแดงรีบกับเขียดน้อย ไข่จึงมันจะขายให้ข่อยเอง มันเห็นแก่เงินมันไม่เห็นแก่เพื่อนนะ
ออกไปเอาตูดเข้าไปโอ้ เดี๋ยวเราก็ไป
มามาพี่น้องมาแซ่บๆใส่ได้เนี่ยเอ้าอีบ้านี่บางกล้องจนบ่เห็นหยังเลย มันก็มุนใหม่ เอาเข้าที่ขอยสิได้ขยับขยื่น
เขี่ยโทรศัพท์อยู่โอ้ย ใช้บ่วงนะ
เพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นเป็นวัยรุ่นเลยชูในเพิ่นเบิ่งนะ ยี่หูยี่ตา
มันเกิดอะไรขึ้น
มามา
ทำไมมันซาซากันทางนั้นเลย
แม่แม่
ใครอยากได้บวงจับเอง
ตัวนี้
บ่เสร็จ
ไป
เสร็จเอาเอง
ของไผกับของ
ผู้บ่าวคุณเฒ่า ย้ำมาผู้บ่าว
มีอัน เขาจำกันกีฬาว่าเขาเห็นหนังก็จะจาม
เห็นหยัง
มามาพี่น้องแม่แม่
ตามบรรณพอง
โลกเขาคือได้ถั่วงามแท้นอที่ชมพู่
โอ้ย
นะย้ำมาพี่ลูก
เอากินแล้วเฮาเด้อเฮ้ยใบนี่ เอาบ่ทันได้ สวยงาม
สายเขาขโมย
จางเหรอ
มามาแม่ชวนนะ
เขาถวยเขาแบบจุ๊จุ
เอาเกลือใส่ดีกว่าค่ะมัน
จาง
มันยังจางนะ
จางมาก
เงินมานะจางก็เอาใส่เลย กะเอาอย่ามันเค็ม เอาปลาแดกยังบ่ได้ใส่เบิร์ด
กินข้าวเด้อพี่น้อง
จาง
ทางไทยและทางลาว
และต่างประเทศเหรอ
จ้างของใคร
หุงเองหรือว่าเขานะ
ไปอนัดไปเอานะลูกถุงเกลือนะลูกละ
หุงผู้เดียวกูบ่ได้พอ
ไม่ได้กินดอก
ป้อมมาละ
จันเมนเอาละ
ยัง
มาท้องเกลือใหม่ลูก
พอดีแต่เลย
บอกพอดีบอก
พอดีละ
พอดีเลยยาก
แล้วคู่มาบ่ทุกจนจำเป็น
บ่ฮู้เด้ ห่วย
หนาวพี่น้องสดตอนหมกบวบเขา หมักบวบหมักบวบปลูกเองมาลองตองแตง
แม่ใหญ่อันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดเขาเหียใส่ขาข่อย
ใครเฮียนะ
ไม่เตะ
เจ้า
แม่นจะบอก
เออเมื่อกี้
ปกติข่อยเป็นก้นเรียบร้อยแต่นี่ข่อยบ่ค่อยปกติ
เจ้ารวบรวบเมื่อกี้นี้เด้ มันก็เลยเหีย
แต่ว่าตอนใหม่ สมเบิดพี่น้องเอ้ยเผื่อได้กินนะ
เอาบ่วงเอาจมหรือยัง
ว่าจุ่มตัง
คนใจซ้อนกลางได้บ่ได้ธรรมดา
อืม
ป้องกันโควิด
ใช่แล้วดอกมันก็ตายแล้ว
อือหือ เสียดาย
อืม
เฮ้ย เขาโต๊ะอย่างไรมักเบื่อเมื่อเห็นเขาโต๊ะ
เขาจะเอาไปทอกใส่หม้อตัวนี้แต่มันดีดขึ้นก็ได้
มันบ่ทันได้สุกซ้ำ
เอาเรื่องมันกินทำไมล่ะ
มันเป็นน้ำ
ทำไมเขานำทันผัวกับเมียเห็นไหม
ผู้จักอยู่ไผชน
มันก็สิขั้นคือเก่าคนนั่นแหละมันไปใช้
ไม่ใหญ่เลยแจ้ง
เขายังนำอยู่แต่คืนนี่ยังนำบ่ทันเดี๋ยวนี้นะเขายังนำอยู่ยังหาเบาะแสอยู่
ชนกันบ่ บ้านใดเฮ้ย
ผู้ตำน่ะบ่ฮู้แต่ว่าผู้ตายมันพอง
เออตายเลยบ่
เจ้าแบบมีเจตนา
เขามาพี่ลามึงก็เอามือยู่เหยียดเหยียดเอา
แต่ว่ามีเจตนาจะขากันมาจ้ะ ที่ยังสุดท้ายอะ
หดจักสบุญบรรณยุง
ไปกันนอนพี่น้องเอ้ยมันจะไข่หมดแดง แอบได้อีตะเลิกเห็ดกินกับพี่น้องเอ้ย
ผัวเอง ผัวเอง
โอ
แล้วอัน้ พวกอัน
แต่พอดีนะโต้นี่
ไอ้ผลก็สิไปหันคืนน่ะ
คนน่ะ
ไอ้ผลน่ะ
ถ้าเจ้าไปตัดคลิปเจ้าอย่าตื่นตกใจ
เป็น
ไม่เขียนค่าข้ามเขากล้องเจ้า เจ้าเห็นบอกขาบางใหญ่
อือ
ไปทางใดเลยเว้ย
ลาเนี่ยไหม
ได้นะเฮ้ยบอกพี่น้องไงอื่นมา
ลาก็เด้อพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วไป
จุ๊บๆเลย
จุ๊บจุ๊บ